เอ๊ะ ทำไมนะจิตแพทย์เราฟังเรื่องของคนตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย ไม่เอากลับไปคิดหรอ ไม่กลับไปคิดหรอ คือเราไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าเรามีกระบวนการ ตอนนี้เนี่ยหัวหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าเนี่ย เราก็ต้องฝึกทักษะในเรื่องของการให้คำปรึกษากันแล้วนะคะ ให้คำปรึกษาอย่างไร ให้สุขภาพใจไม่แย่ ใช่ไหม คิดเองก็ลืมเองอะนะ ให้คำปรึกษาอย่างไรให้สุขภาพใจไม่แย่นะคะ เอาล่ะ แล้วคราวนี้ mindset ยังไงนะ สำหรับการเป็นผู้ให้คำปรึกษานะ ที่ต้องมี mindset แบบนี้ก่อนนะ แล้วจะทำให้เราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่สบายอกสบายใจทั้งเราและเขามากขึ้นนะ อันที่หนึ่ง เขาต้องต้องการค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการนะคะ แต่เราไปให้นะคะ อันนี้เหมือนเผือกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาต้องต้องการเรานะ เดินเข้ามาหาเรานะ มีสัญญาณของการที่อยากให้เราช่วย อ่ะ อันที่สองนะ บางทีเราเป็นหัวหน้าเนี่ย บางทีเขาไม่กล้าเดินเข้ามาหาเรา แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมองเห็นนะ คือแววตา ท่าทางของเขาเนี่ย คือเขาต้องการความช่วยเหลืออยู่หรือเปล่า เป็นบทบาทของเราหรือเปล่า เขาไว้วางใจเราหรือเปล่า งั้นเนี่ยบางทีนะ เราเป็นหัวหน้านะ เราเห็นว่าเขาต้องการ แต่เขาอะรู้สึกว่าไม่ได้ไว้วางใจเราเลย ไม่ได้เชื่อเราเลย ไม่ได้มีศรัทธาเลย อันนี้ยาก การที่เราพยายามยัดเยียดเนี่ยก็ยากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยยังไม่แนะนำให้คำปรึกษาเขานะ แต่ว่าให้พยายามตั้งคำถามเพื่อที่เราจะทำความเข้าใจและสร้างความไว้วางใจและความปลอดภัยในใจเขาก่อน อันที่สองนะ คือบางทีนะ เราอาจจะให้คำตอบกับเขาไม่ได้ทั้งหมดนะ หรือมันเป็นเรื่องที่ยากหรือเกินกำลังของเรามากเกินไป เราต้องเข้าใจว่าเรารับกรรมแทนกันไม่ได้ อืม อันนี้สำคัญนะ อย่างเช่นนะ ลูกน้องเราเนี่ยอาจจะเขาอาจจะไปทำอะไรที่มันผิดนะ ซึ่งมันนอกเหนือจากความรับผิดชอบของตัวเรา ว่าเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่ว่าเราต้องกางปีกปกป้องเขาตลอดเวลานะ แต่บางทีการที่เขาต้องเผชิญกับผลลัพธ์นะ ที่เขาทำหรือบทเรียนในตัวเขาเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องเจอสำคัญ ว่าเรารับกรรมแทนเขาไม่ได้ อันที่สามนะคะ ชีวิตของเขา เขามีทางเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราฟังเขาเสร็จนะ เราอาจจะมีคำแนะนำอะไรบางอย่าง หรือมีสิ่งสะท้อนอะไรบางอย่าง การที่เขาเองอาจจะไม่เลือกทำในสิ่งที่เราเสนอแนะ หรือเราบอกนะคะ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วนะ เพราะว่าชีวิตมันเป็นของเขา เขามีสิทธิ์เลือก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาจะเลือกไม่เลือกในสิ่งที่เราให้คำปรึกษาไม่ได้แปลว่าตัวเราเนี่ยจะด้อยคุณค่าลง อันที่สี่นะคะ อันนี้สำคัญเลยนะ คนให้คำปรึกษาจริงอยู่ว่าเราเป็นคนที่กำลัง เอ่อ อยู่ในบทบาทของการเป็นผู้ให้ใช่ไหม อย่างน้อยก็ให้การรับฟังที่ดีนะ แต่ว่าเราเองต้องไม่ลืมตัวเองเหมือนกัน ตัวเราเองเนี่ยเวลาฟังเราอาจจะมีความคิดความรู้สึกอะไรนะคะ เราเลือกที่จะรับรู้นะ ความรู้สึกของตัวเองได้ แต่นะเราต้องเข้าใจว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปยัดเยียดความคิดหรือความรู้สึกของเราให้กับคนที่มาปรึกษาเรา จริงๆคนมาปรึกษาเนี่ยนะ อันนี้แอบบอกเลย ง่ายๆ เราไปหาหมอดูทีเนี่ย เราไปเพราะอะไร อะ ทำไมคน เอ๊ะ หมอเอิ้นเพิ่งทำคลิป เอ๊ะ ทำไมคนไม่ค่อยมาหาจิตแพทย์ไปหาหมอดูเยอะกว่า ทำไมคนไม่ค่อยมาหาจิตแพทย์ไปหาหมอดูเยอะกว่า <chuckles> เพราะจริงๆอ่ะ เราอ่ะแค่ต้องการการ confirm คนที่เขามาหาเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาแค่ต้องการการ confirm บางอย่างนะ ซึ่งแน่นอนบางอย่างเขาอาจจะทำผิดมานะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำผิดมาแล้วเนี่ยนะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีโอกาสที่จะแก้ไข แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะลุกขึ้นมาที่จะแก้ไขนะคะ